ทุกคนคะปนันชิตาไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนเลยค่ะ วันนี้เราจะมาแจกแทบทุกผลิตภัณฑ์เลยนะคะ ให้กับลูกค้าเก่าและก็ลูกค้าใหม่นะคะ ต้อนรับเดือนแห่งความรักค่ะ กาแฟสามสูตรนะคะ เราให้ฟรีค่ะ ให้ฟรีสามกล่องนะคะเพอร์พีชตัวเด่นตัวดังของปนันชิตามากๆ ใครกินท้องแบนราบเลยค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะยอดขายสองล้านกล่องแล้วนะคะ ให้ฟรีค่ะ น้ำชงของปนันชิตานะคะ มีสามรสชาติชาไทยนมชมพูและก็ชาเขียวนะคะ เราให้ฟรีค่ะสองกล่องค่ะ เดี๋ยวเราจะคละรสชาติไปให้นะคะ แล้วก็ของพรีเมียมไปไหนหมดแล้วอ่ะอย่างเช่นแก้วสแตนเลสค่ะ ข้างในสามศูนย์สี่นะคะ เราก็จะมีเซ็ตผ้าขนหนูนะคะ แก้วเก็บความเย็นนะคะ หรือว่าตัวกระโดดเชือกดิจิตอลใดๆนะคะ เราก็เลือกให้ฟรีหนึ่งชิ้นค่ะ ให้ฟรีทั้งหมดกี่ชิ้นแล้วเจ็ดชิ้นแล้วนะคะ แล้วก็มี ลุ้นรางวัลด้วยนะคะสิบผู้โชคดีนะคะ จะได้กล่องเขาเรียกว่าอะไรกล่องกล่องกล่องให้รักเนี่ยค่ะ จะมีเงินอยู่ในกล่อง หนึ่งหมื่น บาทแต่แค่สิบรางวัลเท่านั้นนะคะ สุดๆเพียงแค่นะคะ ซื้อโปรตีนเพอร์ลีนค่ะ โปรตีนลีนไลท์ของเราค่ะ ปกตินะคะเซตนี้นะคะอยู่ที่ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาท วันนี้เราหั่นครึ่งราคาเหลือ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสาม บาท รับฟรีหมดหนี้ที่หน่อยพูดไปเมื่อกี้เลยค่ะทุกคน วันนี้ถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์เท่านั้นนะคะ